Brianna.
สวัสดีค่ะตอนนี้กับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Squid Game บน Roblox อันนี้จะเป็นซีซั่นสองนะคะ นี่ดูชุดของเราสิคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะ เราต้องไปตรงนี้ นี่ดูเตียงนอนค่ะ เราหมายเลขที่ ยี่สิบสามค่ะ ตุ๊ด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 อุ้ย เราต้องไปทางไหนเนี่ย Step here โอ้ ถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ค่ะ <laughs> เราต้องไปตรงนี้แล้วนะคะ บันได ขึ้นบันได คนเยอะมาก อู้โอเคอืมนี่โกโก้วะ <laughs> วิเกมจะเริ่มแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ยไปคนไทยไปโอเคอุ้ย ต้องอยู่นิ่งๆนะคะ ไปเฮ้ยว้าวเฮ้ย นี่มีคนตายหลายคนแล้วค่ะ อุ้ย ไปเร็วเฮ้ยเอ้ยไป คนโดนยิง โอ้ย น่ากลัว ไปเร็ว เย้ ถึงแล้ว อุ้ย นี่คนเหลือ อีกหนึ่งคนนะคะ ดูคนตายเยอะมากเลย เราต้องรอให้เวลาหยุดนะคะกอก็ว่าก็ตือนี่ไม่นำไม่มา <laughs> เย้ เราชนะแล้วค่ะ ด่านแรก ชนะด่านแรก อุ้ย นี่คนตาย คนตายเยอะมาก <laughs> โอ้ เรากลับไปตรงนี้นะคะ Players remaining twenty-two อู้ดู นี่คนนี้ตาย โอ้ เงิน อันนี้เงินค่ะ โอ้โอเคนะคะ นี่ นี่ อันนี้หนูค่ะ หนูยังไม่ตาย <laughs> ไปค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โออุ้ย ต้องไปตรงไหนแล้ว เราต้องแอบไว้ค่ะ โอ้ they said hi โอ้ เขาอยากเป็นทีม โอเค wait ตรงไหน yes ไป แต่เราจะอยู่กับคนนี้แล้วค่ะ แอนดี้ หมายเลข สี่สิบสี่ นี่เขาตีกัน เขาตีกัน วู้โอเค เรา เรารอดแล้วค่ะ นี่เรายังรอดอยู่นะคะ หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ฆ่าใครค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนดี ด่านต่อไปนะคะ อุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย แอนดี้ แอนดี้ <laughs> Form teams of four โอเค ทีมต้องมีสี่คนค่ะ ต้องทำ challenge อ๋อโอเค Choose your team carefully โอเค เราต้องไปตรงไหนดี เราไปตรงนี้ดีกว่า โอเค เราเป็นทีมกับคนนี้นะคะ เรามีสี่คนแล้ว ทีมสีชมพู เย้ ว้าย อุ้ยเราต้องเดิน ทำอะไรเนี่ย โอ้ โอเค เขาทำได้แล้วค่ะ ไป อันที่สอง เกมที่สอง อุ้ย โอ้ อุ้ย เขาทำได้ เขาทำได้ด้วย ว้าย เออ อุ้ย เย้ เขาทำได้แล้ว เขาเก่งมากเลยอ่ะ อุ้ย เกือบใกล้ตาหนูแล้ว อุ้ย อันนี้หนูก็ไม่เล่นเล่นไม่เป็นนะคะ อันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย ผู้ เราต้องกดดาว อู้ เคผ่านอุ้ย ต่อไปตาหนูแล้วค่ะ อันนี้เกมอะไรเนี่ย เออ โอเค ตืด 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 โอเค ใกล้แล้วค่ะ ข้างล่าง ข้างบน ตรงนี้ โอเค ได้ไหม เย้ ทำได้แล้วค่ะ วู้ เย้ ชนะแล้ว นี่ดูเหลือแค่ แค่อีก โอ้ โอ้ เหลืออีกแค่สิบสองคนค่ะ นี่ดู คนตายหมดเลย โอ้โห คนตายเยอะมาก เกมต่อไปค่ะ ไปกัน โกโกวาโกเตบินามามีมา นั้นผ่านไปแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว มิงโก อันนี้คืออะไรเนี่ย ว้าย ประตู ประตูเยอะมาก Every round a number is announced. โอเค จะมีเลขนะคะ อุ้ย ว้าย เจอกัน No ไป ไปหนูจะตายแล้ว เฮ้ยทำไมทุกคนตาย เฮ้ย ตายแล้ว ไปไม่ทันค่ะ เออ เดี๋ยวเราจะเล่นใหม่นะคะ เมื่อกี้เราผิดพลาดไปหน่อย หยุด ไป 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 เย้ชนะแล้วค่ะ เฮ้ยน่ากลัว ไป หนูเป็นคนแรก Yes ทำได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอนะคะ ขอให้ทีมหนูคนอื่นทำได้ อุ้ย โอเค โอเค อู้ เย้ทำได้ กดสิ เฮ้ยเขาไม่กดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเขาเริ่มกดแล้ว เร็วเร็วไม่มีเวลาแล้วโอเค ผ่านค่ะ โอเค เฮ้ย เขาจะทำได้ไหม อันนี้อาจจะได้แล้ว เย้ ทำได้แล้ว ฮะ ตายทำไมอ่ะ Why did we die? เราตายทำไมอ่ะ เออ หนูตายตรงนี้บ่อยมาก เออ สี่คน โอเค เราเซฟเลยนะคะ อู้ โอเค อู้ รอดแล้ว เออ สามคนสามคน ดันสุดท้ายแล้วค่ะ หนึ่งคน ล็อก โอเค ฮู้ เย้ ทำได้แล้ว โห คนตายหลายคนเลยค่ะ เหลืออีกสิบสองคน นี่ ตอนแรกมีสิบแปดนะคะ อู้ไปกัน Tug of war อ้าว อะโอ กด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  เย้ ชนะ <laughs> วู้ฮู้ นี่ เราเหลืออีกหกคนค่ะ นี่ glass โอโอ ใครจะไปก่อน หนูไม่อยากไปก่อน สิบอัน ไปไปเลย โอ้ โอเค ไปเลย คุณคะ อุ้ยอันนี้หรือเปล่า อะโอ ไม่มีใครไปเลย ว้าย เออ ตายหนูตายแล้ว ทุกคนตาย
Brianna.
เกมนี้ยากมากเลยค่ะ หนูลองหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวหนูก็จะไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆถึงด่านไหนนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย